เอาเนาะวันนี้เราก็รอบมืดๆเนาะเริ่มเริ่มเริ่มค่ำแล้วบัดนี้เนาะเริ่มมืดแล้วขีดตะเว็นตกแล้วเนาะ เบิ่งเนาะ ขีดตะเว็นตกแล้วขีดตะเว็นตกแล้ว มึงหนึ่งนี่มึง คลิปที่แล้วเนาะมันคลิปมึงหนึ่งนี่ก็แดดแสงแดดมันหลายมันแสงแดดมันนี่หลายเนาะก็เลยพวกข้าก็เลยมา ถ่ายรอบแลงตัดรอบแลงซะ เพราะฉะนั้นก็แดดบดนี่เนาะ ย่างมากับลาบ่าวสองคนเนาะวันนี้อยู่ปากน้ำเด้อคือเก่า มันมืดเนาะพี่น้องอยากมืดๆแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันมันสะท้อนเสียงใส่โอ้มันสะท้อนแสงแดดมาทางนี้เนาะ มันก็ก็เลยมืดจักหน่อย คนย่างหลายพี่น้องเนาะคนย่างหลายหลายช่วงนี้ออกกำลังกายยามหนูยามแลงเนาะ ซี้แหละเนาะชีวิตคนเรา ค่ำมาก็มาหาย่างออกกำลังกายบางคนก็ไปหากินเหล้ากินเบียร์ว่าซั้น ชีวิตเราบ่คือกันเนาะ แหละ อยู่ปากน้ำเด้อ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  จั่งซี้นะ ได้บ่ น่ะ ไปพู้นบ่ ข้างหน้า เออแชมป์แชมป์โลก <laughs> โอ้เตะกับฝรั่งเฉยน้อย <laughs> เตะบาสเนาะมันก็เตะบาสฝรั่งเตะบาสกับเด็กน้อยเนาะ ปะติโธ่ เก่งของเพิ่น โอ้ลมเย็นดีนะพี่น้องเนาะลมเย็นดี ลมพัดบีบอยบีบอย <coughs> อัดไว้แน่นๆเลยตกเลย ฮึบ ฟังเตะบาส มือเตะบาสพี่น้องเขาเตะบาสพี่น้อง เตะบาสกัน ตอนนี้กันอยู่ปากน้ำเด้อ ฮะ ไป มีผู้หญิงผู้หญิงเนาะผู้บ่าวผู้เสี่ยวเนาะหลายมานั่งนี่เนาะ ลมพัดโอ้ยเนาะ มีเครื่องออกกำลังกายช่วงนี้ก็ช่วงเย็นๆเนาะเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วบัดนี้ ฟังมันยังฝั่งนั้นเป็นฝั่งนั้นฝั่งนั้นวะฝั่งไหนตัวนะ ฟังฝั่งไหนฝั่งนั้นวะ
เพื่ออะไรจักตัวใดบ่
เนาะ อืม
เอาบรรยากาศยามแลงสวยๆมาฝาก
โอ้น้ำมันตีน้ำเนาะ น้ำมันตีวะน้ำวะน้ำมันตีวะ โอ้ย คนก็หลายเนาะพี่น้องเนาะคนเนาะโอ้ยหลายอีหลีว่ะก็สมควรอยู่เนาะหลายอยู่ส่ำนี้ก็ว่าหลายได้ส่ำนี้เนาะ อ่าพี่น้องเนาะมื้อนี้เราก็สิขอจบคลิปเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจากบ่าวสุขบ้านนาเด้อ ก่อนจบคลิปพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามให้แหน่พี่น้อง บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับตอนนี้ก็อยู่ปากน้ำคือเก่าเนาะ บ๊ายบายครับ